การสร้างวงรีในภาพไอโซเมตริก Ellipse in Isometric Drawing ชิ้นงานที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก หรืองานที่มีหน้าตัดกลม เช่น เพลารูกลมส่วนโค้ง เมื่อเขียนเป็นภาพไอโซเมตริกหน้าตัดของทรงกระบอก หรือรูกลมนั้นจะเอียงมุม 30 องศาทำให้มองเห็นเป็นรูปวงรี ขั้นตอนการสร้างวงรีแบบไอโซเมตริกสร้างรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน ทำมุม 30 องศาให้ขนาดแต่ละด้านมีขนาดเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมกำหนดให้จุดที่ 1 2 3 และ 4 เป็นจุดแบ่งครึ่งด้านจุด O และจุด P เป็นมุมป้านของรูปสี่เหลี่ยม จากมุมป้าน O และ P ลากเส้นไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้ามคือจุดที่ 2 3 และ 1 4 จะได้จุดตัด Q และ R ใช้จุด Q และ R เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งเล็ก ใช้จุด O และ P เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งใหญ่ การสร้างวงรีในภาพ 3 มิติสามารถสร้างโดยใช้จุดศูนย์กลาง 4 จุด ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมเขียนมากที่สุดเพราะสร้างได้ง่าย ต่อไปเริ่มทำใบงานการสร้างรูปวงรีได้เลยครับ